ไอตัว เขาเรียกว่าโอมิครอนโอมิครอนอ่ะโอไมครอนโอมิครอนช่างมันโอเคคือมันกลายพันธุ์ในทวีปแอฟริกา
โอ้ my
ครับ
ครับ
ซึ่งทวีปแอฟริกาเนี่ยต้องบอกว่าประชากร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็น เอช ไอ วี
อือหือ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นการกลายพันธุ์ในผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องหนึ่งนะอันที่สองก็คือเป็นทวีปที่ยากจนถูกไหม
อืม ครับ
คนที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยบางประเทศไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
อืม
บางประเทศ สามเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
ใช่
เพราะว่าประเทศที่รวยๆกักตุนวัคซีน
อ่า
และทำให้ประเทศที่จนๆเนี่ยไม่มีวัคซีน
ไม่มีวัคซีน
อืม
เขาจะบูสต์เข็มสามกันอันนี้เข็มเข็มหนึ่งยังไม่ถึง
เข็มหนึ่งยังไม่ได้
สิบ
หนึ่งยังไม่ได
เลย
เปอร์เซ็นต์ เลยใช่
้
แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะเอฟเฟกต์นี่วันวันที่ ยี่สิบสี่ ดับเบิลยู เอช โอ เพิ่งเจอสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ย วันนี้วันที่ สามสิบ ปิดไปแล้วกี่ประเทศคะ
หุย
โอ้โห
เกือบยี่สิบแล้วไหม
เป็นยี่สิบเหมือนกันนะเกือบยี่สิบนะ
ยี่สิบ
แล้วเขาเข้าไปในเขาเรียกว่า
อืม
วี โอ ซี ก็คือเป็น variant of concern ซึ่งจะเข้าใน
อืม
วี โอ ซี ได้เนี่ยมันก็คือต้องมือหนึ่งแพร่เร็ว
อ่า
สองหนีวัคซีนได้สามทำให้เชื้อรุนแรงลงปอดเดลต้าก็เคยเข้ามาแล้ว
อืม
อืม
หลังจากนั้นหกเดือนนิ่งสนิท
อีกแล้วเหรอ
ไม่มี ไม่มี ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ออกมาพูดอะไรเลยแล้วพอวันที่ยี่สิบสี่เจอปุ๊บวันที่วันที่ยี่สิบสี่เจอปุ๊บ ดับเบิลยู เอช โอ จับมันเข้าไปอยู่ใน ดับเบิลยู โอ ซี เลยก็คือ เตือนภัยขั้นสูงสุด
โอ้โห
ขนาดเจอแป๊บเดียวตอนเดลต้ายังไม่ขนาดนี้
ใช่หกวัน เดลต้ายังไม่เร็วขนาดนี้เพราะเดลต้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดลต้ามันเกิดในหมู่มาก
อืม
คือคือแพร่เร็วแต่ไม่หนีวัคซีน
ใช่
มีวัคซีนมีวัคซีนที่เอามันอยู่
อืม
ลดและลดความรุนแรงของมันแต่ว่าสายพันธุ์นี้มันน่ากลัวตรงที่ว่าข้อที่หนึ่งนะคะมันเกิดในคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือ เอช ไอ วี ทวีปแอฟริกามันกลายพันธุ์เนี่ยตอนนี้เท่าที่เขารู้นะคือเท่าที่อ่านเมื่อ ยี่สิบเก้า เมื่อวานนี้คือ ห้าสิบ กว่าจุด และกลายพันธุ์ในไอ้เหล็กในที่ฉันบอกว่าโควิดเหมือนผึ้ง
เออ
และเหล็กในก็คือไอ้ spike protein ไอ้หนามแหลมที่จะทิ่มปอดอ่ะ
เออ เออเออเออ
อืม
มันกลายพันธุ์ทั้งผึ้งเลยเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าจุดซึ่งตอนนี้มีบางรายงานข่าวบอกว่าเจ็ดสิบแล้ว
โอ้โห
กลายพันธุ์
อุ้ย
หมายถึงว่า
เดลต้าแค่สิบนะแล้วตรง
ก็คือ อีตัวหนามมันน่ะหรออ๋อ
ตรงหนามอ่ะสามสิบสองจุดแล้วที่กลายพันธุ์
เอออุ้ย
อืม
ฉะนั้นมันจะเหมือนอะไรรู้ไหมเธอ วัคซีนที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะไปฝึกทหารในร่างกาย
ถูก
มันจะแบบอ้าวถ้าอีผึ้งนี่มาฉันจะมีทหารพร้อมตึบมันไปเลย
เออ
เก็ตไหมนี่คือนี่คือหลักการทำงานของวัคซีนแต่ว่าอีโอไมครอนเนี่ยมันเหมือนไปทำศัลยกรรมเกาหลีมาสิบรอบอะเธอ
นี่คือหลักการของวัคซีน
เรา
เออ
เออ
จำมันไม่ได้
ไปทำศัลยกรรมเกาหลีมาอ้าวเข้ามาถึงร่างกายอื่นงงอ้าวนี่ใคร
เออ
ใครกันนะใช่ไหมนะใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ย
ใช่ไหมนะ บุโกะไม่มีไม่อยู่
อุ๊ยใช่ไหมย่า
อุ้ยอุ้ย บุโกะไม่อยู่อ่าใช่ไหมนะ
ปรากฏอีจังหวะคิดนี่แหละมันก็โจมตีเราเลย
จังหวะนั้นก็คือมันก็มันก็เออตอนนี้เอ่อตัว โมเดอร์นาออกมาบอกแล้วว่าเขาอาจจะเอาโอไมครอนไม่อยู่
ว้าย
อ๋อ
อุ้ย
โมเดอร์นาออกมาบอกไฟเซอร์บอกว่าข้อมูลยังไม่พอขอข้อมูลอีกนิดนึง
ครับ อืม
เอ๊ะเดี๋ยว
โนวาแว็กซ์ออกมาพูดเลยว่ากำลังจะ launch กำลังจะ launch โอไมครอนมาปุ๊บโนวาแว็กซ์ดึงกลับเลยจ้าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะทำสายพันธุ์เวอร์ชันต่อต้านโอไมครอนเธอคิดว่ามันซีเรียสไหมล่ะ
อืม อืม
แสดงว่าโอเคละถ้าสมมติเราพูดกันจริงๆวัคซีนหลักของเราตอนนี้ หนึ่ง แอสตราเซเนกา
แอสตรา
แอสตรา
สองเรามีไฟเซอร์
ไฟเซอร์
โมเดอร์นาเราซื้อเข้ามา
เรามีโมเดอร์นาเรามีซีโนแวคเรามีซีโนฟาร์มจริงๆเรามีเยอะนะ
อืม
อ่ะโอเคเรามี
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าสมมติว่าเอาตามวิทยาศาสตร์แล้วกันนะตามทำทฤษฎี
จ้ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเชื้อตายอะค่ะคือเขาก็จะคือเอามาเลี้ยงหมดเลย ก็คือเหมือนซีโนแวคซีโนฟาร์มก็คือเอาผึ้งอะสายพันธุ์อู่ฮั่นมาเลี้ยงให้ตายแล้วฉีดกลับเข้ามา
อืม
ฉะนั้นภูมิคุ้มกันมันจะมีทั้งผึ้งทั้งเหล็กหมดเลยทั้งสองทั้งทั้งตัวทั้งทั้งผึ้งทั้งตัวเหล็กใน
อืม เออ
ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันมีทหารที่รู้จักผึ้งทั้งตัวแต่ถ้าเป็น
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือว่าเป็นแอสตรามันจะถอดรหัสแค่เหล็กในอย่างเดียว
อ่า
เออ
ทีนี้เนี่ยมันจะไม่รู้จักไอตัวผึ้ง
ไม่รู้จะอีพึ่ง
อืม
แต่ประเด็นอะอยู่ที่ว่า
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวัคซีนที่ flexible ก็คือสมมุติว่าวันนี้เขาเอาโอไมครอนมากางว่าโอเคโอไมครอนเนี่ยประกอบด้วย A B C D E X อย่างนี้นะ เขาลอกเลยปึ้ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สำหรับโอไมครอนแล้วทำวัคซีนได้เลย
อ่า
อีกตัวหนึ่งที่ทำได้ก็คือโปรตีน
อืม
subunit วัคซีนก็คือ Novavax
โนวาแวค
ครับ
ก็คือยังไม่เข้า
Novavax เป็นตัวที่ฉันบอกเธอไงว่ามันเหมือนมาม่า
อืม
เออ
ก็คืออ่ะวันนี้เป็นมาม่าหมูสับใช่ไหมเอามาม่าต้มยำออกใหม่
อืม
อ่ะฉันก็ไปปรุงเอาเครื่องปรุงไอ้ตัวเส้นก็เหมือนเดิม
ใส่ลงไปอืม
อืม
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเชื้อตายมันกระตุ้นภูมิได้ทั้งผึ้งก็จริงแต่ถ้าจะเอาให้โอไมครอนอยู่ก็ต้องเอาโอไมครอนอ่ะมาเลี้ยงให้มันเป็นฟาร์มแล้วทำให้มันตายแล้ว
แล้ว แล้วเข้าไปใหม่
อืม
บริสุทธิ์แล้วกว่าจะกลับเข้ามาวัคซีนฉะนั้นหนึ่งนานสองแพง
อืม
มันไม่ทัน
อืม
อันนี้คือประเด็นแต่ถามว่าเชื้อตายเนี่ยข้อดีของมันก็คือเทคโนโลยีมันยาวนาน
อืม
มันปลอดภัยข้อที่ไม่ดีของ
ปลอดภัย
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ฉันก็พูดทั้งข้อดีและข้อเสียนะฉันกลางๆกลางมากฉันเออคือ
อย่าสิ
<laughs> เล่นตัวเอง
เออ
อ่ะ
คือฉัน
เล่นตัวเองทำไมอ่ะ
ข้อไม่ดี เอ็มอาร์
กลางๆไม่ฉันก็พูดทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียของ
เอ็น เอ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือมันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากไม่เคยทำ
ใหม่มาก
อืมอืม
วัคซีน
ครับ
อืม
แล้วมันก็ออกมาเลยแล้วเราก็มาเจอว่าเออเจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ต้องขอ
อืม
คือเอฟเฟกต์ทั้งหลายมันมี
แสดงความเสียใจ ที่แบบเด็กมีลิ่มเลือดอุดตันเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ฉันก็ตามอยู่ฉันฉันก็พูดแต่ประเด็นน่ะก็คือว่าไอโปรตีน subunit วัคซีนหรือว่า Novavax เนี่ยที่รัฐบาลยังไม่ได้เคยพูดถึงเลยเนี่ยแล้วมันก็ยังไม่ได้
อืม
launch ออกมาเลยแล้วก็ยังไม่มีการดิวใดๆไม่มีทีท้าท่าอะไรเลยเนี่ยมันคือวัคซีนของเทคโนโลยีที่ทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่
แล้วไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามาบ้านเราเลย
อืม
ฉะนั้นฉันเลยคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกับเด็ก
อืม ปลอดภัยอืม
ก่อนจะเปิดประเทศต้องเปิดโรงเรียนก่อน
อืม
อืม
ถูกไหม
แล้วมันจะไปหาฉีดที่ไหนมันยังไม่เอาออกมาขายอ่ะ
ก็คือตอนนี้ไม่มีที่ไหนออกมาขายแต่เธอต้องดิวก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเธอก็จะบอกว่าดิวไม่ได้มันเป็น
ทั่วโลกก็ไม่มี
ต้องรอคิวอะไรแบบนี้
ตลาดของคน
อืม
ขายไม่ใช่ตลาดของคนซื้อแต่ถ้าเธอไม่ดิวเลย
คุณกำลังจะบอกว่ารัฐบาลหรือคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจควรจะไปปิดดีลนี้ก่อน
ดิว now ได้อีกทีปีหน้าก็ว่ากัน
อืม
อืม
แต่อย่างน้อยเราไม่ตกรถ
ถูกต้อง
แล้วก็อยากจะเรียกร้องถึงประเทศที่รวยๆนะคะ ว่าคุณเอาแต่ตัวเองรอดเป็นยังไงล่ะ
อืม
แอฟริกาติดคุณติดไปด้วยญี่ปุ่นปิดประเทศไปแล้ว
ใช่
อืม
มันพังหมดมันพังพินาศ
ไม่ได้อืม
เพราะงั้นก็โลกเดียวกันทั้งหมดอะเน
ฉะนั้นเนี่ย
ใช
อะมันก็อยู่ด้วย
ใช่
่
กัน
ตอนนี้มันไม่ใช่การเปิดประเทศมันไม่ใช่การเปิดเศรษฐกิจมันต้องเป็นการฟื้นฟูโลกมันต้องช่วยกัน
อืม อืม
อืม
ประเทศที่รวยก็ต้องช่วยประเทศที่จน
จริง อืม
มันก็เหมือนกับในประเทศนี้คนรวยก็ต้องช่วยคนจนถ้าจนกระจายมันจะตายกันหมด
อืม
อืม
เนื่องจากว่าเมื่อคนรวยเยอะขึ้นเมื่อคนรวยมันรวยมากๆอะไรนำเข้าอะไรใดๆรวยขึ้นแสนล้านใดๆเนี่ยแต่ประชาชนตายเรียบไม่โควิดตายก็อดตายไม่อดตายก็เศรษฐกิจพังฆ่าตัวตายเครียดตายอะไรตายไปหมดเนี่ยมันจะไม่มีประชาชนเป็นลูกค้าของคุณ
เออ
ถูกต้อง
ไง
อืม
เราเห็นโมเดลของแอฟริกาแล้วเราอย่าไปเดินตาม
อืม
อืม